หาพ่ออุทิศมาหาพ่อเฮาบ่จ้า
โอ้ยมื้อนี้ไม่กินข้าวบ้านอาว
อ
บ้านืคำสาด
ม คือรูปหล่อแท้เนาะแก้มแดงอองตองแท้เนาะมาแต่เมืองนอก
นี่แล้วคน
โอ้ย
คนดูคนบ่อยู่เศร้าบ่เศร้าจังเทียเนาะ
มาโดนแล้วสี่ปี
ผู้ใดเป็นอาวผู้ใดเป็นหลานผู้อัน <laughs> ผู้หลานคือเฒ่ากว่าอาวแท้ว่าติ
คนคนละสีเนาะ
ของเด้อล่ะพี่น้องเอ้ยพ่ออุทิศอันนั้นพ่อเฮานั่นนั่นคนละสีเลยเด้อจ้ะ ชีวิตใส่ชีวิตอยู่เมืองนอกตลอดเนาะจ้ะ
บ่รวยทอเพิ่นดอก
เพื่อนน่ะเว้าไปอีกละ
หาเงินเก็บ หากินน้ำไผ่น้ำหน้าน้ำหัวน้ำสวนไป
เพิ่นน่ะ
โอ้ยกันเผาแล้วเขาก็
กินหอยกินปูไป
เผาแล้วเขาก็จ้างแล้วเนาะเขาก็จ้างแต่ผู้หนุ่มแล้วเนาะ
แต่ป่ายางก็บ่แม่นร้อยไร่บ่เนาะ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้มาเยี่ยมพี่น้องเนาะค่ะเนาะ
ไกลมากเลยมาแวะกินเขา
มาเยี่ยมอาว มาแวะกินข้าวนำอาวเฮานี่ล่ะได้ยินข่าวเพิ่นโศกมานั่นนะคุ้มทางนี้คือว่าโศกแท้
เนี่ย
ก็เลยจะมาขออันไปแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะว่าได้โศกได้มานำแหน่ แล้วค่ะ พ่อลุงกับอาว
คุณได้ไปถามมันผู้เพิ่น
นี่ล่ะเด้อค่ะ คุณอันคุณแม่เฮาเนาะเอาคือว่าโศกหมานหลายแท้จ้าเว้าให้ฟังนี่เป็นหยังแม่พิมพ์มาเยี่ยมฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วนี่ ถือเลขหลายบ่จ้า
ถึงห้าพันนี่ล่ะ
อืมถือจังไดคือถืออ่ะ
ฝัน
เว้าสู่แม่พิมพ์ฟังแหน่พันว่าจังได
โอ้ยเอาน้ำเพิ่นนั่นล่ะเอาน้ำให้เพิ่นนั่นล่ะ
บ่แม่เพิ่นมันเว้าสู่ฟังบ่จ้า
จ้ะ จ้ะ
อืมแม่เพิ่นคือดวงเฮงแท้ แต่ว่างวดนี้อาฝันบ่
ฝันแม่น
ต้องงวดบ่มีบ่จ้ะ
ว่าทันได้ฝันอยู่เนาะ
ท่านเดี๋ยวฝันบ่
จ้ะ
ถ้าฝันบอกนี่เด้อ
จ้ะ
แต่ว่าขึ้นมากตัวใดงวด
จักสิมักมันสิบ่เป็นเป่าบ่เลขนี่
แม่นบ่
แม่น
เอ้ามันเคยถืออยู่เด้อวันจันทร์เป่า
สองสองเพิ่นน่ะ
มักจังซี่บ่แต่พี่มักแปดๆของอามักสองสอง
เอามักสองสองอีหลีตัวมักสองสองคือไปในใจ
แม่นว่าสิซื้อบ่จ้ะ
แม่น
แม่พิมพ์ว่าสิซื้อแปดแปดงวดนี่เอาคือกันแท้บ้าน
แปดแปดบ่ เออ
อืม
คือกันเนาะสันมักเป่าคืออยู่คำสะอาดจ้ะ
ความสะอาดเนาะค่ะเนาะเฮาขายจักโมงจ้ะนี่
ขายก็เลิกประมาณห้าโมงนี่ล่ะขายแต่
อืม
สามโมงพุ่นล่ะ
จ้ะ บ่อยู่บ่เซาจักเทื่อเนาะเห็นกันยามใดก็ขึ้นกับไปกรีดยางว่าติบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อลูกก็เรียนจบเป็นอัน ทำงานสำเร็จบ่ซุคนเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
นี่ก็มื้อนี่ก็มาเยี่ยม ค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์มาแต่ธุระเนาะก็เลยแวะเยี่ยมพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เพิ่นละว่าเพิ่นถือเลขว่าหั่น ก็เลยแวะถามตัวดีฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะบัดหาไปเป็นแนวทาง แต่ว่าคุ้มนี่เพิ่นถือเลขดีดีจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ฟันแม่น เดี๋ยวใกล้ๆมือเลขสิออกแม่พิมพ์จะมาตามข่าวอีกค่ะ เพิ่นก็ให้ตองงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปพอทียกให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่จ้ะ
ได้อาบกำลังเขียนให้
ไก่โศกให้หมานนำเด้ออาเอ้ย
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงคนโศกคนหมาน
คนโศกคนหมางเบิ่งโหลดเป็นตาหักตุปุคือเก่าแล้วนั่นนะ
นี่แหละ
<laughs> ให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี เนาะอาเนาะ
จ้ะ
หาโศกหมานำเราสิได้แวะมาหาเด้อมีของฝากของตอนอยู่เด้อ <laughs> จ้ะสองสองก็หาสองเนาะ
จ้ะ
แม่พุ่นทาทองเด้อนามสกุลเฮาคือเก่าละ <laughs> ให้โศกให้หมานำแม่เฮาเด้อจ้ะเด้องวดสิ
จ้ะ ของแพง
หนึ่งพฤศจิกา
หนึ่งหนึ่งพฤศจิกา
จ้ะหนึ่งพฤศจิกาหกสี่เนาะค่ะเนาะนี่ล่ะแม่เฮาให้เป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซีเด้อ
เป่ารอบนี้เป่า
มันซื้อง่ายตัวนี้ครับมันเป๋ามันซื้อง่ายตัวเลข
ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อทิศแม่พิมพ์ในยามมีโชคกันเด้อค่ะอยู่ไสกับมาสอหาเนาะค่ะเนาะมาหาพี่น้องนี่ละอ่าแล้วก็สวยคือเก่าแล้วนี่ล่ะขายของทั้งกรีดยางย่ำคืนเนาะค่ะเนาะบ่อยู่บ่เศร้าจักเถื่อจะเอาเงินไปไว้ไสเบิด
อ๋อยังว่าสิมากู้อยู่ก็ยังว่า
ยายที่เอาโสนดมาหลายบ่นี่ คุณอาอาวก็ได้ไปเมืองนอกมาสิบกว่าปีจ้ะใส่ชีวิตอยู่เมืองนอก
เอาเงินไปฝังขี้ดินไว้ใส่บุญ
ระวังปวกจอเด้อจ้ะ เห็นบ่เขาเจ้ามันจอเบิดแล้ว <laughs> ค่ะให้เป็นแนวทางเนาะอ่านเนาะ
จ้ะ
พออ่านแล้วก็โศกกับมานหมดมื้อหนึง
มักกะซื้อน้ำเพลิน
มักก็ลองเบิ่งอันนี้ให้เป็นแนวทางสิเราจะตามตามต่อซื่อๆเนาะอ่านเนาะแต่ว่าอันมันสิคิวก็ใกล้เลขสิออกแม่นบ่จ้ะ
แม่น
เดี๋ยวอันเพิ่นฝันแม่นเดี๋ยวสิมาถามเด้อเดี๋ยวสิมาถามอีก
เดี๋ยวสิมาตามมาตามอีกเทื่อนึง
แต่ว่าแม่เพื่อนเพิ่นฝันแม่นอีหลี
นะแม่น
อืมจ้ะ
คันผู้ฟันแม่นก็แม่นอีหลีเดิ
แม่นอีหลีเพิ่นฝันแม่นอีหลีเพิ่นเสี่ยงเลขเป็นพร้อม
อื
จ้ะ
ม
เพิ่นเสี่ยงเลขเป็นพร้อมแม่เพื่อนน่ะ
อืมคนบุญเนาะยิ้มแย้มแจ่มใส
อืมซื้อบ่หลายสองตัวเท่านั้น
แม่นบ่
อื้อซื้อเลขสองตัวเท่านั้นคือฝัน ว่าหันเพิ่นฝันว่าเขาอั่น
เอาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังโลดจ้ะ
ว่าหันเพิ่นฝันว่าอันรถมันเพิ่นผัวเพิ่นขับรถไปบัดทีนี้รถอันสิบล้อแล้วมาแล่นผ่ารถเพิ่น บัดรถมันเลยขาดกลางนะ รถมันขาดกลางของเพิ่นมันเลยเป็นเพิ่นเลยถือเกรดสองอะนะ
อืม
ตัวเดียวบ่กลับ
เบ้อ
ถึกเสย
อื้อ
ปาโต
มึงเนาะตัวเดียวบ่กลับของเพิ่นน่ะ
แล้วก็จุ่มพี่น้องเฮานี่เนาะค่ะเนาะให้เป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวสิมาตามต่อเด้ออาเด้อฝาก เอฟ ซี ในเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
นี่ล่ะร้านก๋วยเตี๋ยว